สวัสดีค่ะคุณผู้ชมที่รักทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสุขใจวัยเก๋า ช่องเล็กๆ ที่ตั้งใจมามอบรอยยิ้ม และแรงบันดาลใจให้ทุกท่าน ดูแลสุขภาพกายและใจไปพร้อมกันค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับทุกคนเลยค่ะ นั่นก็คือ อาหารต้านสารเร่งแก่ ฟังชื่ออาจจะดูไกลตัวนิดหน่อยใช่ไหมคะ แต่จริงๆ แล้วสารเร่งแก่ หรือสิ่งที่ทำให้ร่างกายเราเสื่อมเร็วขึ้นนั้น อยู่รอบตัวเราเลยค่ะ ทั้งในอาหารที่กิน อากาศที่หายใจ หรือแม้แต่ความเครียดในแต่ละวันค่ะ ข่าวดีก็คือ เราสามารถช่วยให้ร่างกายของเราชะลอวัยได้ ด้วยสิ่งที่เรากินนี่แหละค่ะ และที่สำคัญไม่ต้องไปหาวัตถุดิบนำเข้าราคาแพงเลย เพราะอาหารไทยของเรานี่แหละค่ะ ที่เต็มไปด้วยพลังธรรมชาติในการต้านความแก่ วันนี้สุขใจวัยเก๋าจะพาไปดูว่ามีอาหารไทยอะไรบ้างที่ช่วยชะลอวัย หาซื้อได้ง่ายในตลาดบ้านเรา ราคาสบายกระเป๋า และยังมีวิธีปรุงง่ายๆ ที่คุณทำตามได้แน่นอนค่ะ เตรียมสมุดจดไว้เลยนะคะ เพราะวันนี้เราจะไปเรียนรู้พร้อมกันว่า กินอย่างไรให้ร่างกายสดใส ใจไม่เหงา และอ่อนเยาว์ได้ทุกวัน ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกันนิดนึงค่ะว่า สารเร่งแก่คืออะไร สารเร่งแก่ หรือที่ทางวิทยาศาสตร์เรียกว่า อนุมูลอิสระ หรือ free radicals มันเป็นเหมือนเจ้าตัวร้ายจิ๋วๆ ที่เกิดขึ้นในร่างกายทุกวัน จากกระบวนการเผาผลาญอาหาร การโดนแดด การสูบบุหรี่ หรือแม้แต่ความเครียดในแต่ละวันค่ะ เมื่อมันมากเกินไป ร่างกายจะเริ่มมีรอยเหี่ยวย่น อ่อนเพลีย ภูมิตก และโรคเรื้อรังต่างๆ ก็จะตามมาค่ะ แต่ถ้าเรามีอาหารที่ช่วยกำจัดเจ้าตัวร้ายนี้ออกไปได้ เราก็จะช่วยชะลอวัยได้จริงๆ ค่ะ และนี่คือ ห้า เมนูอาหารไทยง่ายๆ ที่ช่วยต้านสารเร่งแก่ได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ เมนูที่ หนึ่ง ผัดผักรวม สาม สี ผักหลากสีเท่ากับพลังต้านแก่จากธรรมชาติ สีของผักแต่ละสีไม่ได้มีดีแค่สวยนะคะ แต่ยังซ่อนพลังในการต้านอนุมูลอิสระไว้เต็มเปี่ยม เช่น ผักสีเขียวอย่างคะน้าหรือบรอกโคลีช่วยสร้างคอลลาเจนให้ผิว แครอทสีอ่อน มีเบต้าแคโรทีน ช่วยให้ผิวพรรณดูสดใส พริกหวานสีแดง ช่วยเสริมวิตามินซี วิธีปรุง หนึ่ง ตั้งกระทะใส่น้ำมันรำข้าวเล็กน้อย สอง ใส่กระเทียมสับลงผัดให้หอม สาม ตามด้วยผักที่หั่นเตรียมไว้ เช่น แครอท คะน้า แล้วค่อยใส่พริกหวาน สี่ ปรุงรสด้วยน้ำปลา ซีอิ๊วขาวเล็กน้อย และน้ำตาลปี๊บหยดเดียว ห้า ผัดแค่พอสุกนะคะ อย่าให้ผักเหี่ยว จะได้ยังเก็บสารอาหารไว้ครบค่ะ เมนูนี้ทั้งหอม สดชื่น สีสวย และมีสารต้านอนุมูลอิสระครบเลยค่ะ เมนูที่สอง ต้มยำเห็ดน้ำใส เครื่องสมุนไพรไทยที่ช่วยล้างพิษในร่างกาย เครื่องต้มยำไทยๆของเรานี่แหละค่ะ คือขุมทรัพย์ต้านแก่ชั้นดี เพราะมีสมุนไพรอย่างตะไคร้ ข่า ใบมะกรูด ที่ช่วยลดการอักเสบในร่างกายได้เป็นอย่างดี วิธีปรุง หนึ่ง ตั้งหม้อน้ำซุปให้เดือด ใส่ตะไคร้หั่น ข่าทุบ ใบมะกรูดฉีก สอง ตามด้วยเห็ดฟางหรือเห็ดหอมสด ใส่เกลือเล็กน้อย สาม ปรุงรสด้วยน้ำปลา น้ำมะนาว และพริกขี้หนูบุบ สี่ ตักใส่ถ้วย เสิร์ฟร้อนๆ กลิ่นหอมของสมุนไพรจะช่วยให้รู้สึกโล่ง สดชื่น และยังช่วยล้างสารพิษในร่างกายอีกด้วยค่ะ เมนูนี้ไม่มีไขมันสูง แต่อุดมด้วยสารต้านอนุมูลอิสระจากพืชล้วนๆ เหมาะมากสำหรับวัยเก๋าที่อยากดูแลทั้งร่างกายและใจค่ะ เมนูที่สาม ข้าวกล้องหน้าปลาทูทอด เมนูเรียบง่ายแต่คุณค่าล้นจาน ปลาทู อาหารคู่ครัวไทยที่มีโอเมก้า สาม ช่วยบำรุงสมอง ลดไขมันในเลือด และต้านการอักเสบได้ดี เมื่อจับคู่กับข้าวกล้องที่อุดมด้วยใยอาหารและวิตามิน บี รวม ก็กลายเป็นเมนูต้านแก่ที่สมบูรณ์แบบค่ะ วิธีปรุง หนึ่ง ล้างปลาทูให้สะอาด โรยเกลือเล็กน้อย สอง ทอดในน้ำมันรำข้าวจนเหลืองหอม สาม ตักเสิร์ฟกับข้าวกล้องร้อนๆ สี่ เคียงด้วยผักสด เช่น แตงกวา ถั่วฝักยาว หรือใบโหระพา เมนูนี้ทำง่าย ราคาย่อมเยา แถมได้ประโยชน์ครบทั้งโปรตีน ไขมันดี และใยอาหารค่ะ เมนูที่สี่ น้ำขิงอุ่นๆ เครื่องดื่มสมุนไพรเรียกพลังชีวิต ในวันที่อากาศเย็น หรือร่างกายรู้สึกอ่อนแรง ลองจิบน้ำขิงอุ่นๆสักถ้วยสิคะ ขิงมีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต แก้ปวดเมื่อย และยังช่วยให้ร่างกายอบอุ่นจากภายในค่ะ วิธีปรุง หนึ่ง ล้างขิงแก่หั่นแว่นประมาณ สี่ถึงห้า ชิ้น สอง ต้มน้ำประมาณ สอง ถ้วย ใส่ขิงลงไป สาม ต้มจนมีกลิ่นหอม แล้วกรองเอาแต่น้ำ สี่ เติมน้ำผึ้งเล็กน้อย ถ้าไม่มีเบาหวาน หรือใช้น้ำต้มสุกธรรมดาก็พอค่ะ ดื่มตอนเช้าหรือก่อนนอนวันละถ้วย จะช่วยให้ร่างกายอบอุ่น และกระปรี้กระเปร่าขึ้นได้ค่ะ เมนูที่ ห้า มะละกอสุกคลายร้อน ของหวานธรรมชาติต้านอนุมูลอิสระ ถ้าอยากได้ของหวานที่ทั้งอร่อย และช่วยชะลอวัย มะละกอสุกนี่แหละค่ะคำตอบที่ดีที่สุด มะละกอมีเอนไซม์ช่วยย่อยอาหาร วิตามินซีสูง และมีสารที่ช่วยให้ผิวพรรณเต่งตึงสดใสด้วย วิธีเสิร์ฟง่ายๆคือ หนึ่ง ปอกเปลือกมะละกอสุก หั่นชิ้นพอดีคำ สอง แช่เย็นสักครู่ให้สดชื่น สาม เสิร์ฟเป็นของหวานหลังมื้ออาหาร ราคาถูก แถมหาง่ายตามตลาดทั่วไทย เป็นของว่างที่ดีต่อใจและดีต่อสุขภาพสุดๆค่ะ เห็นไหมคะว่าการดูแลสุขภาพไม่จำเป็นต้องแพงเลย เพียงแค่เราเริ่มจากจานอาหารในบ้าน อาหารไทยที่เราคุ้นเคยนี่แหละค่ะ คือสมุนไพรธรรมชาติที่ช่วยให้ร่างกายแข็งแรงและอ่อนเยาว์ อย่าลืมนะคะ การเปลี่ยนแปลงเล็กๆ น้อยๆ สามารถสร้างผลลัพธ์ใหญ่ได้ แค่เพิ่มผักอีกสักจาน ดื่มน้ำขิงแทนน้ำหวานสักแก้ว หรือเลือกข้าวกล้องแทนข้าวขาว ร่างกายของเราก็จะค่อยๆ สดใสขึ้นจากภายใน วัยเก๋าแบบเราไม่จำเป็นต้องวิ่งตามใคร เพียงแค่กินให้ถูก ดูแลใจให้ดี และรู้จักพักให้พอ แค่นี้ก็เพียงพอที่จะทำให้ทุกวันของเรา มีคุณค่าและมีความสุขแล้วค่ะ ไม่มีคำว่าสายเกินไปเลยนะคะ ที่จะเริ่มดูแลตัวเอง ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ ถ้าใจยังอยากเริ่มก็เริ่มได้เสมอค่ะ สุขภาพดีไม่ใช่เรื่องของวัย แต่เป็นเรื่องของใจที่เลือกดูแลตัวเอง ก่อนจบคลิปวันนี้ ขอทวนอีกครั้งนะคะ ห้า เมนูต้านสารเร่งแก่ที่เราพูดถึงมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ผัดผักรวมสามสี อุดมด้วยวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระ สอง ต้มยำเห็ดน้ำใส สมุนไพรช่วยล้างพิษ สาม ข้าวกล้องหน้าปลาทูทอด โปรตีนดี ใยอาหารสูง สี่ น้ำขิงอุ่นๆ เครื่องดื่มเรียกพลังชีวิต ห้า มะละกอสุกคลายร้อน ของหวานธรรมชาติต้านอนุมูลอิสระ ทุกเมนูนี้หาซื้อได้ง่าย ราคาประหยัด และทำตามได้ไม่ยากเลยค่ะ อยากให้คุณผู้ชมลองเลือกสักเมนู แล้วเริ่มทำในพรุ่งนี้เลย อาจจะเริ่มจากง่ายที่สุด เช่น ลองต้มขิงดื่มตอนเช้า หรือเพิ่มผักหลากสีในมื้อเที่ยง เพราะสุขภาพดีเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ที่เราทำซ้ำทุกวัน ขอให้ทุกท่านใช้เวลานี้เป็นจุดเริ่มต้นใหม่เพื่อสร้างร่างกายที่สดใส และหัวใจที่มีพลังค่ะ สุขใจวัยเก๋า ขอขอบคุณทุกท่านที่อยู่ด้วยกันจนจบคลิปค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเริ่มดูแลตัวเอง ขอให้ทุกมื้อของคุณเต็มไปด้วยความตั้งใจและความสุขที่ได้ดูแลสุขภาพนะคะ อย่าลืมกดติดตามช่องสุขใจวัยเก๋า เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับอาหารเพื่อสุขภาพ การออกกำลังกายเบาๆ และเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจสำหรับวัยเก๋าทุกท่านค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า กับเมนูสุขภาพง่ายๆ ที่อร่อย และทำให้หัวใจอบอุ่นเหมือนเดิมค่ะ ขอให้วันนี้เป็นวันที่คุณยิ้มได้ และภูมิใจกับตัวเองที่ได้เริ่มต้นดูแลสุขภาพ